ครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับ สัมภาษณ์สดทาง ห้อง6/1นะครับครูประจำชั้น ครูประจำชั้นนะครับ คืออาจารย์วิทยาบุญอัมพานครับ คนหล่อประจำโรงเรียนนะครับ แกหล่อมากเลยครับ หน้าตาเป็นอาวุธผมเท่ๆเป็นเชิงขึ้นเลยครับหล่อสุดเลยครับผม อยากมีอะไรถามไหมครับพวกครับ
เรื่องความรักเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ความรักตอนนี้ครับผมยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตผมเลยครับ ผมกำลังหาอยู่ครับผมยังหาคนที่ใช่ไม่เจอครับเจอแต่คนหลอกลวงครับและคนไม่จริงใจ เนาะถามเลยครับผม
แล้วการเรียนตอนนี้ เป็นไงบ้างครับตอนนี้
การเรียนผมตอนนี้ผมน่าพอใจนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเกรดไม่ค่อยดีหรอกครับแต่ผมก็แต่ว่าตั้งใจทำงานส่งงานบ่อยทำงานบ่อยทำงานตามงานครบทุกอย่าง อะไรครับ
ตอนนี้ใกล้จบม.6 แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
มีอะไรจะฝากเพื่อน บ้างครับตอนนี้
มีอะไรฝากเพื่อนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนทุกคน มีความสุขกับการงานการเรียนและเรื่องความรักครับผม
ครับผม
และผมอยากให้ทุกคน มีอนาคตที่สดใสห่างไกลยาเสพติดไม่มั่วสุมยาเสพติดคนที่ยุ่งกับมันก็ขอให้เลิกครับผมเป็นห่วงครับมันมีอะไรไหมครับผม
มีอะไรที่บอกเพื่อนเป็นพิเศษไหมครับแบบเป็นแบบจงเจาะจงเลยครับเจาะจงเป็นรายพิเศษครับ
เจาะจงครับผมอยากให้เพื่อนผมเลิกยาเสพติดนะครับคนที่กำลังมั่วสุมอยู่ผมอยากให้เลิกได้มันดีนะครับอย่าเอาชีวิตไปมั่วสุมกับมันเลยเส้นทางนี้มันไม่ดีเจอเงินพ่อแม่ด้วยเสียอนาคตเราด้วยครับ
ครับผม จบการรายงานคลิปเพียงแค่นี้ครับ
ครับผม